นี่ครับตลาดบ้านกุดหว้านะครับ วันที่สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับฝนตกครับ โอ้คนอยู่ในโฮมเนาะ ฝนตกนี่ในโฮม ห่างบอย ห่างบอย คือบ่เอางัวมาเข้าโฮมน้ำแน่ดูเนี่ย อันใด
เอาผม
โอ้เอานี่ อันนี้เจ้าของตลาดเนี่ยเอา
ครับ
ของตลาดกุดหว้าเด้อ
เออ ตลาดกุดหว้าครับ
เออ มาเบิ่งในความลำบาก
มา
ของนายห้อย
พี่
ของนายห้อยนี่ลำบากทำใดมาเบิ่งเด้อ
จำได้
เออ
เบิ่งคนนี้ก็
เออ
เออกะไทเฮาก็ลำบาก
เออ
คือจังมือหน้าออกมาได้เห็นบ่จังได๋เตะเถียงกันคือจังมือหน้า
คัก เออ เออนั่นล่ะ
ลำบากทำใดเบิ่งเอา
แม่นก็เบิ่งเอาฝนตกฝนหยังอ่ะ
อืม ฝนตก อืม
เออบ่
กว่าจะได้เงิน
บ่แล้วบ่ค่าเฮาเนาะ
กว่าจะได้เงินกลับบ้าน
แม่น
ผู้อยู่เงื่อนก็หางกูจักเนี่ย
แม่นเบิ่งเอากะไทเฮาเนาะ
<laughs> ให้เข้าใจเนี่ย เออ
เอ้าเออ
เอา ผู้อยู่เงื่อนก็ให้เข้าใจเนี่ย
เข้าใจเด้อ
กว่าจะได้เงินเมื่อนี่ลำบากซ้ำใด เออห่างบ่อย คือบอกง่วงมาของโฮมแล้วเนี่ยมื่อเนี่ย เออ ห้อยเจ๊ก โอ้ยหมดแล้วบ่ หมดแล้วโอ้ยนอนสบายเลย ขายดี มื่อนี้ฝนตกเด้อ <laughs> เอาห้อยห้อยห้อยลาดยังบ่ไปอาดลาด ปอดโท กลัวจะได้เงินเมื่อ ผู้อยู่เฮือนหูจักแน่เด้อ <laughs> ให้เข้าใจแน่ติโอ้ลำบากซ้ำใด นี่ ห้อยจากดงหลวงเลยเนี่ยได้หยังมาหลายบ่มื้อนี่
มาซื้อพ่อขายสามแล้วก็ซื้อ
โอ้มาซื้อบ่ อืม เออซื้อก็ซื้อขายก็ขายแลกก็แลก มาลำบากจะนายห้อยแม่ป้าโธ่
เสียเสียผมเนี่ยครับนี่
โอ้ ตาก คือบอกเขาโฮมน้ำแหน่ควายเนี่ย มันมักน้ำ โอ้
แม่ลูก
เอาเอาเอาเบิ่งกันนะ มาม่วนเด้อ
ครับนี่
ศาลานี่มาม่วนเด้อเดี๋ยวนี้
มวนได้พอมวนมวน
ม่วนขนาดเลย ลำบากบ่นายห้อย
ลำบากนะครับมันบ่ได้ขาย
โอ้กว่าจะได้เงินกลับบ้าน
แม่นครับ
ผู้อยู่เฮือนให้เข้าใจแน่
เจ๊เนี่ยมิตรบามันหลินมันหลินบ่แม่น
<laughs> มีแต่ว่ามาเล่น เออ กันวิ่นเมื่อก็ให้เฮาจ้อยโอ้ยเนาะ พ่อใหญ่สิทธิ์ขายเมื่อละไปมื้อนี่โอ้ยังควายโอ้ควายนี่เนาะ โอ้ยต้นบักพร้าวต้นนี้ก็ยังอยู่อยู่เนาะนี่เนาะ โอ้ระวังเป็นโลนเด้อเนี่ย <laughs> หกใหญ่สิทธิ์บ่นี่ เท่าใดใหญ่สิทธิ์นี่ แม่ก็ลูกนะโอ้แม่ลูกสี่หมื่นเจ็ดเนาะ ป้าโธ่ สูงกว่าเจ้าของ โอ้นะครับพ่อใหญ่สิทธิ์แม่กับลูก